ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ อาจมีเสียงรบกวนเสียงเด็กนะครับท่านผู้ชมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผม Ren Prieu นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวโกคูแก่นแท้อัตนิยมร่าง ขั้นสมบูรณ์นะครับแก่นแท้แห่งอัตนิยมที่แท้จริง จะเป็นร่างผมขาวครับ อ๋อใช่ผมลืมบอกไปเลยวันนี้เรามาอยู่เกม Dragon Ball Legends นะครับท่านผู้ชม Dragon Ball Legends ผมก็จะมารีวิวนะ ซึ่งจากที่ผมลองไปเล่นๆมาคร่าวๆเนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดเจาะลึกเรื่อง skill อะไรอย่างนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ท่านผู้ชมก็ลองหา YouTube เอามีไหม เพราะผมก็ไม่ได้หานะ ไม่ดิผมหาไม่เจอเอางี้ก่อน เอ้ยเด็กที่ไหนพูดแถวนี้นี่ น่ะ <laughs> นี่นะอาจจะไม่ได้ยินนะแต่ผมได้ยินชัดเจน เดี๋ยวผมจะเอาแก่นแท้อัตนิยมขั้นร่างปกติมาเทียบเลยนะนี่ลงใน PVP โหมดนะท่านผู้ชม แพ้ชนะผมก็จะเอาลงหมดนะท่านผู้ชม โอ้สู้นอกโลกเหรอ
悪いが、勝たせてもらう。
อันนี้คือ อัตนิยมที่แท้จริงนะ
遅えぞ。
ถ้ามันโดนโจมตีอ่ะมันจะไม่สวน
無駄だ。
การ์ดเขียวของโกคูอัตนิยม ขั้นปกตินะท่านผู้ชม มันจะแค่ เพิ่มเลือดนะท่านผู้ชม
こだ。
มันจะ เห็นไหม มันจะไม่เพิ่ม มันจะไม่เพิ่มเกรดหลบนะ ซึ่งถ้าจะเพิ่มเกรดหลบได้ถ้าไม่ใช้อันติก็ต้องเปลี่ยนจอนะท่านผู้ชม โอ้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  จะตายตาย โอ้ยมาคอมโบเป็น
相手になってやる。
คาเมคาเมห้า แล้วโกคูแก่แท้อัตนิยมขั้นสมบูรณ์นะท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้จะแพ้จะแพ้เดี๋ยว เกรดหลบของมันจะลดไวมากนะท่านผู้ชม ลดไวกว่า มันลดไวกว่าขั้นปกติ แต่ว่าถ้าใช้การ์ดแดงเนี่ย มันจะเพิ่มเกรดหลบด้วยนะท่านผู้ชม ใช้การ์ดเขียวก็สามารถเพิ่มเกรดหลบได้นะ มันจะลดไวมาก พวกโกคูอัตนิยมเนี่ยที่มีเกรดหลบอ่ะผมจะไม่แนะนำให้เปิดด้วยการ โจมตีเลยนะผมจะแนะนำให้เปิดด้วยการแบบพุ่งเข้ามาหาศัตรูให้ศัตรูตีก่อนถ้าไม่ตีท่านผู้ชมก็คอมโบต่อได้เลย ไปเก่ง
とも引くわけにはいかねえ。
ไป โอ้โดนสกัดอีกแล้ว กระตุก อ๋อถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้ถ้าเลือดมันเหลือน้อยมากๆอ่ะมันจะเด้งเลือดด้วยนะ เด้งเลือดตัวเองขึ้นมา โอ้ เอาแล้วไปครับถ้า มันอ่านว่าอะไรอย่าง ต่อยครับไม่รู้นะว่าจะได้ไหมท่านผู้ชม เฮ้ยติด ผมจะเงียบๆนะ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ผมเล่นมาไม่คิดเลยจะเล่นได้ พอ
これがオラたちの力だ。
อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวชนะเฉยพอมาเล่น พอมาอัดคลิปก็ติดเฉยเลย ผมขอบอกไว้ก่อนนะเกมนี้ผมก็ ถามว่าเล่นมานานไหมก็เล่นมาเป็นประมาณ 2-3 เดือนประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วนะท่านผู้ชม ไม่ดิเล่นไปแค่ประมาณ 2-3 เดือนนะไม่ใช่ 3-4 เดือน ผมก็ไม่ได้โหดมากเลยนะ ที่ผมโหดขนาดนี้ได้เพราะผม ตอนช่วงต้นเกมอะผมไปอัพเลเวลมัน ผมก็ยังอยู่แค่นี้อยู่นะเนี่ยการประลองรุ่นเด็ก รุ่นเนี้ยยังไม่ถึงเลยเนี่ย ทำยังไงก็ไม่รู้ต้องถึงอันนี้ก่อน part 3 part 3ถึงอันนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ลง คือขี้เกียจขึ้น ผมก็จะอธิบายความแตกต่างนะ แก่นแท้อัตนิยมขั้นสมบูรณ์เนี่ยผมจะเรียกร่างผมขาวกับ ร่างปกติแล้วกันนะร่างปกติเนี่ยเกรดหลบมันจะลดช้าช้ากว่าร่างผมขาว ร่างผมขาวอะมันจะลดไวมาก ถ้าศัตรูไม่ตีนะมันจะลดโคตรไว ผมจะแนะนำให้พุ่งหาศัตรู แบบบินติดศัตรูอะ ให้มันตีเพราะว่าถ้าแก่นแท้อัตนิยมอะโดนใช้การ์ดแดงตีอะ มันจะหลบและก็สวนโดยการกระโดดแล้วทำอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย มันจะหลบแล้วกระโดดใช้ทำ damage ใส่นะ แล้วก็ เฮ้ยเครื่องบิน รอสักครู่ ไม่รู้เสียงมันเข้าไหมนะ แหมแก่นแท้แต่นิยมทั้งคู่เลย ถ้าโดนการ์ดระยะไกลเขาเรียกการ์ด blast ใช่ไหม blast หรือเปล่าการ์ดเหลืองอะ ถ้าโดนการนั้นมันก็จะหลบแล้วก็เข้าไปสวนศัตรูเหมือนกัน ถ้าเปลี่ยนตัวลงมาก็มีโอกาส ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีโอกาสที่สวนศัตรูเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้า การ์ดมันชนกันเนี่ย เราก็จะหลบ หลบไอ้นี่ได้ด้วย หลบการ์ดที่ชนกันอะเวลาการ์ดชนกันมันก็จะมีให้กดใช่ปะล่ะแต่มันจะหลบได้
遠慮はいらぬ。
อ้าวอย่างนี้สวยเนี่ยท่านผู้ชมพุ่งไปอย่างเงี้ย
全力で来い。
มันต่อยใช่ปะเห็นปะ บึ้มแล้วต่อด้วยการ์ดเลย ใส่การ์ดต่อ ผมแนะนำเลย คอมโบมานั่นแหละ ถ้ามันตีมาใช่ไหมท่านผู้ชมก็ใส่การ์ดต่อไปเลย หลบไม่ได้หรอกมันตี การ์ดชนกันแล้ว อันนี้มันจะหลบไหมเหมือนจะหลบไม่ได้นะเพราะว่าเป็นอัตนิยมทั้งคู่นะขั้นสมบูรณ์ทั้งคู่นะก็หลบด้วยกันเหรอ เมื่อกี้ มีคนเดินผ่านมาเสียงดังผมก็เลย ตัดออกไปนะ
してやる。
เรียบร้อย ใช้เลย
終わりだぞ。
ชิบหายแล้ว
教えよ。終わらす。
ขอบ้าง ลูกบาสเอ้าตายโอ้โห
俺の出番。少し本気を出すか。
โอ้โหมันเปลี่ยนลงมาอีกแล้ว
無駄だ。
จะแพ้ไหมเนี่ยรอบนี้ จะแพ้ไหมนี่
覚悟しな。
โอ้มันไลนิ่งรัดดีนะไม่ใช่นี่ เหมือนจะโดนเต็มๆนะ โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม ซูคิดได้เลย หลายตัว สองสามตัวสามตัวตายแล้วนะ อย่างนี้ดูเหมือนไม่ตายนะเดี๋ยวชนอีกปึ้ม4 ล้าน
17号、
KO
こっからが本当の勝負だ。
ก็ชนเลยท่านผู้ชม โอ้ยชิหายแล้ว
試してみるか。
ท่านผู้ชม อีอายแล้ว
終わらす。
มันพุ่งฟึบหลบ
あれ。
ต่อย ขโมยต่อเลย
何秒。
เอามาดิหลบไหม อ้าวหลบไม่ได้เรียบร้อยพุ่งเข้ามาอย่างนี้ มันจะเงี้ยนะ ติด โอ้โหไม่ติดถ้าไม่ติดท่านผู้ชมก็กดการ์ดต่อได้เลย
あとは待って行くぞ。
ไม่งั้นท่านผู้ชมนั่นแหละจะเป็นฝ่ายโดนเอง โอ้
ここだ。
ต่อยต่อย ปุ๊บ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 เรียบร้อยตาย หนึ่ง อ๋อใช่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  นี่ไงท่านผู้ชมเด้งด้วยแล้ว ท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจำได้อยู่เพิ่งจำได้เมื่อกี้เลย
みんなのためにも。
負けらんねえんだ。
เป็นการสวนกลับอะไม่ว่าจะโดนการ์ดเหลือง โดน skill การ์ดชนกัน การ์ดแดง ถ้าเป็นการสวนกลับอะท่านผู้ชม เลือดมันจะไม่มีวันหมดนะ เลือดมันจะหยุดที่หนึ่งหยุดอยู่ที่หนึ่ง เลือดมันจะไม่ลดเหลือศูนย์ไม่งั้นมันจะโกงไปเลือดมันก็จะจบที่หนึ่งนั่นแหละ มันก็แบบโกงอยู่ดีนะแต่ว่า ข้อเสียของ ผมจะบอกให้เลยนะข้อเสียของแก่นแท้อัตนิยมเนี่ย ข้อเสียเลยนะ ไอ้นี่มันลดไว เขาเรียกว่าอะไร เกรดหลบมันลดไว ผมขาวมันลดเกรดลมมันลดไวมาก แต่ถ้าโดนต่อยนะท่านผู้ชม มันจะลดเยอะเยอะเยอะมาก แต่ถือว่าดีไหมมันดีนะเป็นเมลิไทนะ เมลิไทถ้าจำไม่ผิดใช้กับการ์ดแดงนะ ใช่หรือเปล่า หรือผมจำผิด ผมจำไม่ได้ ท่านผู้ชมก็เอาไปแปลๆเอานะ อันนี้ท่านผู้ชม อยากอ่านก็กดหยุดแล้วอ่านเอานะ อันนี้อันติหยุดให้สักครู่ครับไป ก็อันนี้ก็การ์ดเขียว ผมจะเรียก special นะ เวลากด ability ใช่ไหมมันเรียก ability กด pause แล้วอ่านเอาไปแปลอ่านเอา อันนี้ก็เป็น main ability นะ นี่ แล้วก็ Z ability ผมก็ยังปลดล็อกไม่หมดนะ วันนี้เยอะเยอะเยอะ ก็มันก็มีอะไรไม่เยอะหรอกนะ ผมก็จะให้ดูอีกรอบเดียวพอแล้ว ก็มันไม่มีคลิปจะลงแล้วนะ <laughs> มันไม่มีคลิปจะลงแล้วนะ อัด ไม่รู้จะทำอะไรแล้วรีวิวเลยแล้วกัน จะไม่ลงรายละเอียดลึกนะไม่เจาะลึก นะครับ ถ้าอยาก ให้เจาะลึก ลองไปหาใน YouTube ดูว่ามีไหม มีสิทธิ์แพ้สูงนะ ตัวเนี้ย ซามัดหน้าเน่าอ่ะ มันเป็นตัวที่ ผมรำคาญมาก มันแรงมาก ไม่รู้ดิแต่มันแรงอ่ะ แรง ผมไม่ชอบ ซามัดหน้าเน่าเนี่ยไม่ชอบเลย นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย อัดคลิปมา10 นาทีแล้ว ไม่รู้ว่าเกมนี้จะมีอัดต่อไหมนะเดี๋ยวดูผลตอบรับก่อนถ้าผลตอบรับดี คนกดไลค์ เยอะๆหน่อยนะ ก็จะทำต่อนะ แต่ถ้าไม่ดีท่านผู้ชมก็ ไม่น่าจะทำต่อ ถ้าท่านผู้ชมชอบไม่ชอบอย่างไรก็บอกได้นะ แล้วก็ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็
俺が身勝手の悟空。
หาเกมมาแนะนำผม บอกมาเลยให้ผมเล่นเกมอะไร ผมไม่มีอะไรเล่นแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชม สวนปุ๊บต่อย ยิง แดดหลบ เฮ้ย ใครเอาแว่นแถวนี้วะ ตายแล้วท่านผู้ชมรอบ ก็เบ่งพลังไปก่อน ท่านผู้ชมสังเกตดีเห็นไหม มันลดไวมาก อย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ปุ๊บโดนการ์ดแดง แล้วกดการ์ดต่อเลย บาสก็ได้ กดเร็วๆเลยท่านผู้ชม การ์ดแดงการ์ดเหลืองเนี่ย เห็นไหมมันสวนได้ ต่อไหมไม่ต่อโอเค แล้วก็ไป ไปเลย อีกรอบ และหลบปุ๊บ จะตายซะแล้ว เฮ้ยง่ายไปแล้วเปล่า หลบได้เปล่า หลบไม่ได้ตายนะอ้าวเรียบร้อยนะผู้ชม รอบนี้จบไวจังวะ รอบนี้จบไวแปลกๆ ตายแล้ว ไวมาก
そんな技が通用するとでも思ったのか。
ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะผู้ชม